เหตุอยู่บริเวณหน้าปตอนะครับ เขต อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับผมโอ้โห ยับเยินครับยับเยินสำหรับผู้ที่ขับขี่คันนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับที่เขาแขวนพระอะไร
มีแต่ครุฑหลวงพ่อทองสุขครับ
อ๋อครุฑหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อจังหวัดอะไรนะพี่
ระยอง
จังหวัดระยองใช่ไหม
ช่างมาจากบ้านฉาง
พังยับเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับทั้งคันเลยครับพังยับทั้งคันครับ นี่คือสภาพแม็กล้อหลัง
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะ สอบถามผู้ที่ประสบเหตุที่เป็นกระแสดังในโซเชียลเกี่ยวกับประสบการณ์พญาครุฑหลวงปู่ศุขวัดหนองค้อนะครับ ที่เขาได้ประสบเหตุที่ อำเภอบ้านฉางนะครับ วันนี้ ก็ได้ กลับมากราบหลวงปู่ศุขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะ ถือโอกาสเล่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นให้พวกเราได้ฟังกันนะครับวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ก็ผมก็เลิกงานมาปกติครับก็ขับรถมาปกติ ก็ก่อนเกิดเหตุ พอดีผมจะแซงรถข้างหน้าที่ขับข้างหน้าผม รถเหมือนข้างหน้าเขาจะแซงก็ไม่แซงเงี้ยเขายึกยึกยักยักพอผมจะตีไฟจะเลี้ยวออกจะแซงแล้วเขาก็ ปาดออกมา แล้วผมก็เบรกกระทันหันเลย ก็ทำให้รถทรงตัวไม่อยู่แล้วก็ปีนเกาะกลางชนต้นไม้ที่เขา
ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมเร็วมาประมาณ160
160นะครับ แล้วก็ ลงเกาะกลางเลยเหรอครับ ข้ามไปเลยครับในภาพข้ามไปเลยนะข้ามไปฝั่งนึงเลย
ครับ ข้ามไปฝั่งหนึ่งไปชนต้นไม้ก่อนแล้วก็พลิกข้ามไปฝั่ง
แต่รถของพี่อะเละในสภาพมันเละแบบใครๆเห็นก็ว่าไม่น่ารอดนะครับเพราะมันเป็นไม่ได้เลยที่ว่าจะรอดระบบ safety ดีขนาดไหนก็ถ้าไม่ใช่ความ เชื่อมั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่จะบรรยายได้ที่ว่ามันจะสามารถทำให้เราแคล้วคลาดขนาดนี้นะครับ ก็วันนั้นเห็นในคลิปมีเสียงหลายๆเสียงก็เชื่อว่าเพราะว่าอำนาจพญาครุฑที่พี่ได้บูชา เราขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้เอามาด้วยไหมครับ ตรงไหนครับที่พี่บูชาวันนั้น เป็นทองทิพย์เหรอครับ
พวกนี้ครับ
อ๋อ แต่อันนี้ก็บูชาติดรถนะครับ แต่ที่ติดตัวคือองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ เห็นพี่เล่าว่าวันนั้น เลี่ยมกรอบพลาสติกเอาไว้
ครับ
แล้วก็กรอบแตกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลย แกะกรอบแล้วก็นำกลับมาบรรจุไว้ที่ กล่องเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับที่พี่เขาใช้บูชา แต่ทำไมถึงได้ทำให้เชื่อมั่นว่ามันเป็นพญาครุฑองค์นี้ที่ทำให้แคล้วคลาดมาได้
เพื่อความเชื่อมั่นของตัวเราเองนะเราชอบพญาครุฑเราชอบบูชา
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้หลังจากนี้ไปเจอแต่สิ่งดีๆ ก้าวหน้าร่ำรวยกว่าเก่านะครับ ขอบคุณครับ
ครับ